เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ ฉันไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ ยังไม่ไหวความเหงามันเริ่มก่อน เลยหลุดปากออกไป เธอที่แกล้งลืมเหมือนกันคิดซะว่าไม่เคยได้ยินได้ไหม คำรักลวงโลกคำหนึ่ง
หัวใจของฉันดังไฟ ให้ตายเถอะ
โซ่นะครับให้ไมค์อยู่ในความต่างๆนะครับ
ทำไมน่ารัก
พยายาม control ไมค์ด้วยนะครับจะให้โฟกัส
ฉันรู้ว่าฉันก็แค่ไก่กา อาจธรรมดาไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร ก็ไม่เท่าไรฉัน say no ใช้เวลาหน่อยอย่าไปใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly
เอาความไว้ใจไปใช้ก็ถูกทาง
พูดให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง คนแย่ก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แคร์หัวใจช่าง อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ ดีแค่ไหนก็ไว้ใจ บ่ได้ดอก
เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกเด้ออย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ ดีแค่ไหนก็ไว้ใจ บ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ
เพลงเนี้ยมันก็เป็น acting อ่ะ มันต้องต้อง acting ใส่อย่างเดียวเลยว่าเพลงนี้จะเล่าสมมติว่า อะไรอย่าไว้ใจใครอย่าไว้ใจแฟนเนี่ยก็ต้องรู้เลยว่าอันเนี้ยจะประโยคเนี้ยจะร้องกับโซ่ประโยคเนี้ยจะร้องกับเนส
ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จะมีเพียงฉันและเธอ จะมีกันร่วมทางฝัน
ก็วันนี้เราซ้อมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับ จะกลับไปพักเหนื่อย แต่ว่าวันนี้พวกเราก็ถามว่าซ้อมเหนื่อยไหมเหนื่อย พอไหม ไม่พอ เพราะว่าเราจะต้องพรุ่งนี้เราจะต้องจัดเต็มมาก แล้วก็วันนี้จะกลับไปพักผ่อนเอาแรงพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ที่บารมี